enjoy channel ta ข้ามเถอนคลิปวิดีโอนี้มีภาพและเนื้อหาที่บุ่งว่าสมตระเอ็กน้อยอายุตกว่า18ปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโย่ฮโลทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกิ๊กสู้สาวแต่เนื้อถึงใต้่างนี้พวกเขามาเขาทำลำเดอะโอ้ยสารานขายทำลำเดอะบ่เออสาดดไ้้เขามาลิ้านเนาะเขาเป็นนั่นงานนี้เป็นผู้ช่วยผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยดีอะ อันนี้แม่นะมือกล้องนะพูดเป่นน้องเนาะอันนี้เอาเป็นเขกตัวทมิตบิดนะมิแต่เข้าเดี๋ยวเขาสิย้ายไปนั่งอยู่แถวนนั้เนาะไปไปเดย ว้าวตอนนี้เฮาวาปมาทีอ่าส่วนของเฮาเองนะส่วนของเฮาเองนะไปแพสามล้านแต่ว่ามันผิดพลาดนิดนึงนะผิดพลาดเล็กน้อยนะเพราะว่าคนระเบียบเขาเฮาก็เลยว่ามาส่วนของเฮาเองนี่แหละเฮาซื้อไว้แต่สามปีหลังกูแหละเฮาก็เลยเอก็ได้มาลิบดุลแล้วมีโอกาสมาสวรรค์กันเลยว่ะมาส่วนหมู่บันหนามู่นิดนึนะ มานั่งลมกันเลยนินึ่งดเลยนะเดียวเป็นที่ใดห้าวกะมาเบิ่งบรรยากาศด้วกันเนาะโอเคนี่ก็เป็นส่วนของห้องของบรรยากาศของห้องเองเนาะก็จะมีคนนอนอยู่นี่เนาะเป็นเมื่อยหลายเป็นหลักสันเรจะมีน้องป่าหายอยากโดดกันโดดลงเลยอะโกยสดตัวผัดเป็นเพียงแต่ร้อนนี่เออได้เลยเนาะเนาะเพราะว่าสิโดดลงไรกินเนีแต่โบฟ้าโดดดีก่อนเนาะเบิ่งบรรยากาศเลึกเนาะแบบตึงโอ้ป่าเฮากะ บ่ม no ีเลยปลาเฮากะชวนน้อยแหละเฮาบ่ได้มาดนนันก็มีสมาชิกขนาะอยู่พุ่นเนาะสมาชิกเฮาเอออันนี้เพิ่นกเมื่อยละเพิ่นว่าว่าซั่นเพิ่นกมานอนนพักอนือๆเนาะแกยังมีกลุ่มนึงเนาะโอ้หลายอีหลีสมาชิกเฮาเวจะูให้เ่ปจุมเนาะเพิ่นอยู่นํากัน I can't do nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl. When I'm with you, she's luminous so bright like a star in the skyline. She got the looks the good Oh boy, I need a so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo. oh Shawty, we could go. Don't <ira> need no light cuz Nam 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 Aku hui Tai lo nila kin aang der yu Khon oon ka hiu nam lakoo m I n t n o o d y but you m n ของขขในมือนี้ก็มน Kaeng no mai s u s s a นั่นเองแล้ก็ยังมีอาหารทะเลนั่นก็คือ Ping-kung นั่นเองแต่ว่ามู่ของขขอนั่นได้กินหมดแล้ว t h a s m ก็เลยได้เห็นแต่ A... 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 h a n wang A... I want nobody but o u A... น้ำกินละเววอยู่แต่อนนี่อาหารเมนูในมือน,นี้บอกเลยว่าแซบ่บหลายต้องขคอบใจท่านเจ้าภาพสวรรณเขตที่ต้อนหับทีมงานคุณภาพ12คนพวกเฮาอย่างอบอุน่นและครอบใจไอเสื้อสีสม้มที่เป็นเจ้าของสวนนํำเด้อร์ ชุ่มแง่สิงกุ้งไหมแล้วนะเบิ้งมาสิียจากนาทีเบิ้งเด้อมาสิีอจากนาทีสังเกตเบิ้งพี่นองเอ้ยคุณตะกองคุณก็อยากหรอตะกองก็อยากด้ตะกองก็อยากน้มันชอจากนาทีเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อนน่นะเบิ้งอะคะตัวสอดบลับบลเรื่องตัวใหญ่เน่เน่เนบลั เาเดมีกินเท่าเด้มเด็ดเยมีเยมีเยะสลุเ้าววอ่กินเลยนะอาก้อยไตรอนนี่ก็บบยัดน้ำโมเราโตก็ไ่ได้กินน้ำโมแล้วว่าสลุไปอมันนี้แม่นเบิดเนาะเอามาบ่ฮอน1นาที1่นาทีเท่านั้นแล้วเฮาเด้ตะก้องใจดีให้กินบ่ตะกอง

เท่าสิแบกเท่าสิบวนโอ้ไรเดกีนิ่แกแกแล้วเนาะเาบแกะเาบแกะเด้อะอันนี้บริกุงเลยบริกเลยะ Shawty, we could go Don't need no like It's na-na-na-na Don't need no stress Got na-na-na-na Just me and you Sounds alright Sounds alright Girl I want nobody but you I want nobody

เกมกินเมือตะเขียนเนาะพี่นออ้องเออหลายอย่างเติบเติบโตมีแนวถือแล้วเสี่ยวยังตอ้องคันว่าเสี่ยวอันเดียวยามบุฟฟอเห็นแล,ล้วเลยไปเมื่อกี้ก็เคยอยู่บ้านไหนอย่างบ้านไหนฮันผูเบียร์ฮันผู้เบียร์ฮันผู้เบียร์ยยมันแถวเฮือนเลยเด้บอกอ๋อไม่ไดยที่บ้านเลยมีเฮือนเนาะต่อนน้นเลยเด้ต่อนน้นอยู่เฮือนพี่น้องไหมเห็นเหี้ย ป็นเนจ,จ้าเกิดเนี่ยเจ้าเกิดยุทธแขกเลยแม่เกิดเป็นชาวเนียนแขกนี่ยคนม้าเดียวกันพิเศษเลยเจ้าแถมให้เลยแม่เนี่ยขายไก่เนล่ะบอสคอร์กินเนี่ย บาบ่ไใส่เฮ้ยเจ็เจ็บเจ็วีนะโอเคกรุณาขคือกูรับเด้อเรียร้อยอะโอเคเจ้าเก็บ้โอเคเรียบร้อยนะสแกนมันสแกนกันเ โอเคเลงแม่ปวยดานะบอ้เมือนในจีนเหมือนกนเราไม่ินดอยตายรอดนี่เมาแล้ลายผู้เดียวอยู่มู่กับทิมมันไวอยู่นี่ให้แม่เนาะมู่จนขึ้นรถปะเบิดละหันนากะละขั้นฟังตัวจมด้

ตากตาอยู่ักตาถ้าักตาตายไม่เลยบอกตายเสรตาเนี้ยอยู่มได้แล้วมึงจอดทหุ่นเเสนตสายบ้างฮัลโหลเอาเอามงื่อเ้นลี่เอาบมสียงนึมาเสียนสุกอกียนเราหนิมึงเคื่อนคำทางมาแรงคำทางมาแรงคำทางมาหนิ บเมนมาเปียบหมดจื้อบักบอเมนมาเปียมันมาเปียมันขึ้นมาบนยู่รถมันลอกไปเลยชั่ววบ่อเผาเขี้ยวออเยอะเขียวมากเลยนะโุญฟังนกันสิโต้พวกยังอะดิโอ้มันมนบอเมนหนึ่งคู่ใบยีบาเซเชียวอ่กบอกเขาลืมเขียวมากเขารยเขาลืมลือไม่ กูเข mm ี hmm. ่ยมาผมหน้าข oh, <sk ้าบ้านแม่ถ่ายมันข้างหน้าแล้วเออเขายกนีเกือบมอเตร์ลอดนี้ได้นอนหยุดสวัสดิ์อีกคืนหนึ่งแล้วก็